สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับมาพบกับครูเดียนครับเด้อนะครับรีวิวนะครับผม ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับถือว่าเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับเด้อ CTK 620L นะครับ Casio นะครับเป็นตระกูล Casio นะครับผม ตัวนี้จะส่งไปที่คุณสุชารัตน์นะครับอยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมตัวนี้ส่งไปขอนแก่นนะครับเด้อ นะพร้อมหนังสือโน้ตนะครับพร้อมหนังสือโน้ตแถมให้นะครับ นี่ครับ Casio LK 620 นะครับนี่หรือย่อยนี่ครับ มาลองมือครับผม อันนี้คุณเรียงใส่จังหวะนะครับ บอสโนวานะครับรุ่นนี้ลงจังหวะบ่ได้นะครับ 2,900 บาท อันนี้เป็นเสียงออร์แกนนะครับโซโล่ครับ อันนี้ใส่ฝึกเล่นได้ครับผม ใช้จังหวะที่ 71 นะครับ อันนี้โซโล่ที่หนึ่งครับโซโล่สอง มาโซโล่สอง ครับผมประมาณนี้นะครับผมเสียงก็มี ประมาณ100เสียงนะครับ เสียงก็จะมีประมาณ120กว่าเสียงนะครับ ออร์แกนนะครับออร์แกนก็มีลายออร์แกนครับ ออร์แกน เสียง string ครับ นะครับเสียงไล่ไปเรื่อยนะครับบวกไปเลย อันนี้เสียงทรัมเป็ตครับ อันนี้เสียง brass นะครับผมประมาณนี้ครับเสียงกับมี อันนี้เสียงโอโบครับ อันนี้เสียงโอโบครับเวลาเราเล่นเสียงแคนนะครับ อันนี้เสียงแพนฟุตครับ นะครับผมเสียงต่างๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวสิมารีวิวนะครับผมตั้งแต่ปิดเครื่องเปิดเครื่องนะครับตัวนี้เป็น61คีย์นะครับมี touching นะครับผมนี่ปิดเครื่องนะครับกดปิดเปิด อันนี้ปิดนะครับเปิดขึ้นมานะครับเปิดขึ้นมามันจะเป็น เดี๋ยวมันยังจำเสียงกันเมื่อกี้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองให้เป็นเสียงเปียโนนะครับอันนี้ ตรงอันนี้เป็นตัวฟังก์ชันนะครับเขาเท้าสี่เหลี่ยมทั้งเบิดเขาเลื่อนลงมาต่างล่างนะครับนี่ถ้าเลื่อนมาโซโล่เนี่ยมันจะดังทั้งเบิดเลย นะครับแล้วก็ยังเช็คริมให้เบิ่งครับตัวนี้ข้อนี้ มีไฟขึ้นด้วยนะครับปิดได้ครับปิดไฟได้นะครับ เป็นระบบ touching ครับ ระบบ touching คือกดเบา กดแห้ง ครับระบบ touching หรือว่าระบบ touch response ก็คือ ตามน้ำหนักมือนะครับตามน้ำหนักมือ นะครับผมอันนี้คือเสียงเปียโนนะครับดังทุกริมนะครับผมเขาบ่อยากให้มีไฟเขากดตรงนี้ครับปิดไฟริม นะครับมันจะบ่มีไฟใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเปิดกลอง นะครับตรงนี้เป็นเปิดกลองนะครับ อันนี้เป็นโซโล่กลองโซโล่สิมีโซโล่1กับโซโล่2นะครับอันนี้เป็น intro อันนี้เป็น scene start scene start คือกดปุ๊บ เนี่ยมันจะมาเลยครับ ที่นี่เท้าสิเล่นคอร์ดนะครับ เราจะเล่นคอร์ดเราต้องเลื่อนนี้ขึ้นไปนะครับ อันที่3นะครับคอร์ด2ตรงนี้นะครับเด้อเวลาเขากดคอร์ดเนี่ยเขาเปิด ไหนมันจะมีคอร์ดครับถ้าเขาไว้ข้างล่าง มันจะบ่มีคอร์ดเลยครับ เขาต้องเอาขึ้นไปนะอันที่3นะครับ ปรับช้าเร็วตรงนี้ครับอยากให้มันซาเขาก็ลบกดลงมาข้างล่างครับเนี่ยกดเนี่ยมันก็สิลดลงมาเลยครับหน้าจอเบื้องหน้าจออะไรครับ ประมาณนี้นะครับผมจังหวะนะครับอันนี้เป็น metronome อันนี้ metronome ก็คือตัว ปิ้งป๊อกก็คือตัวนับจังหวะนะครับตัวนับจังหวะนะครับแล้วก็ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟก นี่เราสามารถเลือกได้ว่าเขาสิอยากได้เอฟเฟกหน่อยเอฟเฟกหลายเช่น เดี๋ยวกูยังไปกดเสียงออร์แกนนะ เสียงออร์แกนเนี่ยเขาอยากเนี่ยเห็นไหมครับ มันสิลูกศรมันสิสี่อยู่3ระดับนะครับอันนี้เอฟเฟกที่1เอฟเฟก2อันนี้บ่มีเอฟเฟกครับ นี่เอฟเฟก นี่แล้วแต่เขามาครับ อันนี้คือการปรับเสียงกลองครับ accom เขาสามารถปรับได้ครับ ดังแห้งเข้ากับปรับลงเลยครับเนี่ย กดตรงนี้แล้วก็ ลบลงครับ เสียงกลองอันนี้เฉพาะเสียงกลองอย่างเดียวครับ เป็น accom นะครับเสียง accom volume นะมันตั้งอยู่วัด75ครับ ไปตั้งไว้75นะครับ นะครับคุณพ่อเราจะซื้อไปฝึกหมอลำนะครับใส่จังหวะนี้เด้อครับนี่ จังหวะที่71นะครับถ้าใส่ฝึกหมอลำนะครับความเร็วเราแต่เฮาเลยครับปรับซาปรับเร็วอันนี้เปิดกันไปเสียงคอร์ดเฮากดคอร์ด G minor สิ นะครับ หรือว่าสิเล่นไล่เตยเนาะเอาฝึกซาเฮาก็ปรับขึ้น อยากให้มีไฟกับกดตรงนี้ครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประสานเสียง ประสานเสียงครับมันจะมี2เสียงบอออกบอมีกับกดอีกเสียงนึงมันก็จะหายไป นะครับ นี่ครับเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับผม ในราคา 2,900 นะครับปฏิเขาเปลี่ยนจังหวะเขามากดตรงนี้นะครับนี่กดตรงฝั่งนี้นะครับนี่มันจะขึ้นบอสโนวา แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเสียงนะครับฝั่งนี้เป็นเสียงนะครับนี่เขาเปลี่ยนเสียงเขากดฝั่งนี้แล้วก็กดบวกลบหรือเขาจำเลขเอาก็ได้ครับ นะครับครูเที่ยงแนะนำก็คือให้เขียนไว้นะครับเขามักเสียงอะไรเขาก็เขียนใส่หนังสือโน้ตไว้ นะเวลาเขาเปลี่ยนเขาก็กดไปเลยนะครับศูนย์เอียงก็ว่าไป ครับจังหวะเดี๋ยวมันจะมีจังหวะอีกจังหวะหนึ่งนะครับเมื่อกี้เล่นจังหวะ71นะครับ อันนี้เป็นลุ่มบ้าครับ ลุ่มบ้าครับ อันนี้จังหวะลุ่มบ้าครับ76นะครับเขากลับมาไปอีกเลยครับ นอกจากลุ่มบ้าก็จะมีจังหวะช้าๆนะครับช้าๆครับเอาปรับความเร็วครับกดอะไรครับ คุณยังเอาไว้มัน130เอาความเร็วครับเอาสโลมา จังหวะที่77นะครับช้าๆสามชา ช้าๆครับ นะครับเมื่อกี้ช้าๆนะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับเอาฝึกเล่นได้ แล้วก็จังหวะหนึ่งก็คือจังหวะโบเลโรครับจังหวะ79นะครับจังหวะ79เท่ากับปรับ ความเร็วลงไปนะครับจักหน่อยนะครับ จังหวะโบเลโรคือจังหวะเพลงซาทั่วไปนะครับ นี่ครับจังหวะเพลงซาทั่วไปนะครับ ปรับเสียงเปลี่ยนเสียงไหมออกแกนไหม ใส่ประสานครับ นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน รุ่นนี้มีช่อง MIDI ด้วยนะครับมีช่อง MIDI มีช่องเสียบ sustain เหยียบนะครับแล้วก็มีช่องต่อออกเครื่องเสียงได้นะครับผมสำหรับตัวนี้ 2,900 บาทนะครับเด้อมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะส่งไปที่ อำเภอน้ำพองนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ